ครับ สวัสดีครับ ผมเกมปริญญาสิริขิตนะครับผม นักศึกษาชั้นปีที่ 3 สาขานิเทศศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครนะครับ ครับวันนี้เกมอยู่กันที่งานสัปดาห์วิทยาศาสตร์นะครับของนักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร ภายในงานนะครับ วันนี้ก็จะมีบูธการแสดงผลงานของนักศึกษานะครับ แล้วก็มีการจัดจำหน่ายผลงานทางวิทยาศาสตร์ เดี๋ยวเราไปดูภายในงานกันเลยครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผม ครับ ตอนนี้เกมอยู่ที่สาขาเกษตรศาสตร์นะครับ
วันนี้นะครับทางสาขาของเรานะครับ ก็จะมีผลิตภัณฑ์จากการปลูกพืชไร้ดินนะครับ เราก็จะมีการประยุกต์นำระบบปลูกแบบไฮโดรโปนิกเข้ามาใช้นะครับ ส่วนทางนู้นนะครับ ที่เห็นเป็นต้นเล็ก ๆ ที่งอกมาก็คือต้นอ่อนทานตะวันนะครับ
โอ้การเรียนสาขานี้นะครับ ได้อะไรมากมายเลยนะครับ สามารถไปประกอบอาชีพของคุณได้ด้วยนะครับ เรามาถึงบูธคหกรรมศาสตร์แล้วนะครับ มันต้องมีอะไรพิเศษพิเศษโชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อยครับ วันนี้มีอะไรจะให้เพื่อนๆดูไหมครับ
วันนี้ก็ทำข้าวเกรียบปากหม้อค่ะ มีสาธิตให้ดูค่ะ แล้วก็ชิมฟรีด้วย
มีชิมฟรีด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไปชิมกันเลยว่าข้าวเกรียบปากหม้อของเด็กคหกรรมศาสตร์จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
อันดับแรกนะคะ เอาตักแป้งลงหม้อนะคะ ละเลงแป้งบนปากหม้อนะคะ แล้วก็ปิดฝา แป้งนะคะ ก็มีส่วนผสมก็คือแป้งข้าวเจ้า แป้งเท้ายายม่อม แล้วก็แป้งมันค่ะ ใส่ไส้นะคะ แล้วก็ ปาดริ้วให้เป็นริ้วที่สวยงามค่ะ
ครับ ตอนนี้เกมอยู่กันที่ภาควิชาเคมีนะครับผม
ในบูธของเรานะคะก็จะมีการเป่าแก้ววิทยาศาสตร์นะคะ หลักการเป่าแก้วก็เมื่อแก้วมันถูกให้ความร้อนใช่ไหมคะมันก็จะเกิดการหลอมเหลวนะคะ เราก็สามารถดัดแปลงเป็นลูกตรงต่างๆ ได้แล้วการที่เรานำน้ำเข้าไปได้นั้น ก็เนื่องจากว่าพอแก้วของเราเย็นตัวลงนั่นคือแก๊สภายในแก้วของเรานั้น มันหดตัวนะคะ ก็ทำให้น้ำถูกดูดเข้าไปค่ะ ก็ได้เกิดสีสันต่างๆ มากมายค่ะ
ครับ ตอนนี้เกมอยู่ที่สาขาวิชาวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางนะครับผม
บูธของเรานะคะก็จะมีสบู่นะคะ แล้วก็ในบูธของเราเนี่ยก็จะมีน้ำอบไทยนะคะ แล้วก็ทำเล็บ แล้วก็ทำผมนะคะ ไดร์ลอนและก็หนีบค่ะ
ครับผมเป็นไงบ้างครับกับภาพบรรยากาศภายในงานนะครับ สัปดาห์วิทยาศาสตร์ประจำปีการศึกษา 2557 ของนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครนะครับ จุดประกายความคิดนะครับ พัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับสำหรับวันนี้นะครับเกมขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าครับบ๊ายบาย